สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยครับกับพิเชษฐ์ ออโต้คาร์ อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ วันนี้ผมมีรถกระบะ โตโยต้า ไมตี้เอ็ก ปี 36 พวงมาลัยเพาเวอร์ มานำเสนอครับ ชึ่งเดียวขับดีมากๆนะครับ อัตราเร่งดีมากเลยนะครับกับเจ้า โตโยต้า ไมตี้เอ็ก ครับ เครื่องเราไม่มีดันแน่นอนครับ น้ำหมุนเวียนปกตินะครับ ไม่มีฟองอากาศ เดี๋ยวผมจะพาชมบอดี้และสีภายนอกกันเลยนะครับ ครับสีสวยมากครับคันนี้นะครับ ช้ำๆเงาๆเลยนะครับ นี่ครับ สวยจริงๆครับคันนี้นะครับ สีนี่ให้เต็มร้อยเลยครับ สวยจริงๆครับคันนี้ รถได้บางเลยนะครับ ภายในสะอาดสะอ้านมากครับเบาะหนังนะครับ ห้องโดยสารสะอาดนะครับ สวยมากครับ ประตูสวยครับ อันนี้แอร์เย็นนะครับ วิทยุมีฟังครับ ไอเต้คันนี้ปี 36 นะครับ สีเทาครับ ใครชื่นชอบสีเทาต้องคันนี้นะครับ ได้ล้อแม็กนะครับ สวยๆเลยครับ นะครับ ยางแม็กซิส ขอบ 15 นะครับ แต่พื้นปูกระบะไปด้วยนะครับผม มาดูซอก ด้านหลังก่อนเลยครับ ครับ ซอกเดิม ไม่มีชนท้ายแน่นอนครับ สวยครับคันนี้ แบบสวยๆเลย มาดูฝั่งนี้ครับ ประตูสวยครับ เบาะแคปอะไรไม่ขาดนะครับสวยมาก ภาษีนะครับ 7 กรกฎาคมครับ 66 ใช้กันยาวๆไปเลยครับ ผมพาชมห้องเครื่องนะครับ มา เปิดดังปิ้งนะครับ นี่ครับห้องเครื่องสวยมากนะคันนี้นะครับ ขุมพลัง 2L นะครับ อันหน้าสวยครับ ซอกหลืบสวยครับ เพจต่างๆนะครับ ยังอยู่ครบครับ กระโปรงบางๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ฟังนะครับอันนี้ ครับชึ่งเดียว ติดง่ายๆเลยนะครับ นี่ครับ เครื่องเดินนิ่มๆเลยนะครับ smooth smooth นะครับ เครื่องเราไม่มีดันแน่นอนครับ ไม่ดันไม่พ่นไม่ไอนะครับ เครื่องยังแน่นๆอยู่เลยนะครับ น้ำหมุนเวียนปกตินะครับ ไม่มีฟองอากาศนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปทดสอบการขับขี่นะครับ ว่า โตโยต้า ไมตี้ เอ็กซ์ คันนี้จะขับขี่ดีแค่ไหนนะครับ ไปกันครับ ครับพามาทดสอบขับขี่กับเจ้า โตโยต้า ไมตี้เอ็กซ์ ปี 36 พวงมาลัย power นะครับ นี่ครับ อันนี้ขับขี่ดีเยี่ยมเลยนะครับดีมากๆเลยนะครับอันนี้นะครับ แอร์เย็นนะครับผม วิทยุมีฟังครับ นะครับ คันนี้นะครับไมล์ความเร็วนะครับ ขาดนะครับ เดี๋ยวผมจะ แก้ไขให้นะครับ ก็เลยเอามารีวิวก่อนนะครับ ส่วนเกณฑ์ต่างๆนะครับใช้ได้ครบถ้วนครับผม ปกติช่วงล่างดีครับขี่ดีมากเลยนะครับอัตราเร่งดีมากนะครับ ขี่ไม่ล็อกแรกนะครับนิ่งๆเลยนะครับ ดูครับ โอ้โหแจ๋วเลยครับอันนี้นะครับ สีสวยนะครับรถคันนี้ สีให้เต็มร้อยเลยนะครับ รถเราไม่มีผุนะครับคัสซีเราไม่ผุไม่ดามไม่ต่อนะครับ รถเราคัดมาแล้วครับ เอกสารครบถ้วนครับนี่ครับเล่ม ชุดปูนนะครับ ชุดมอบอำนาจนะครับ ภาษี66นะครับ กรกฎาคมนะครับ ใช้กันยาวๆไปเลยครับ โอ้โห สุดยอดครับคันนี้ ขวัญใจหนุ่มดอยเลยนะครับไมตี้เอ็กนะครับ ดันดอยดีสุดๆเลยครับคันนี้นะครับ ระบบไฟเราเช็คให้แล้วนะครับผมใช้ได้ครบถ้วนครับ ไฟหน้าไฟท้าย ไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับ รถเราพร้อมใช้งานเลยนะครับลูกค้าซื้อไปแล้ว ใช้งานได้เลยครับ เอาไปขนของนะครับ หาเงินเข้าบ้านได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปซ่อมอะไรแล้วครับ เราจัดการให้เรียบร้อยครับ ซื้อไปก็เติมน้ำมันใช้งานได้เลยครับ โตโยต้าไมตี้คันนี้นะครับผมเปิดราคาไว้ที่ 89,000 บาทเท่านั้นครับ คุ้มๆแน่นอนครับ รถขับดีนะครับทรงสวยสีสวยได้ล้อแม็กนะครับ พวงมาลัย power แอร์เย็นนะครับ มีเพลงฟังนะครับ โอ้คุ้มแน่นอนครับ ราคานี้นะครับ 89,000 บาทนะครับ ราคาถูกกับมอเตอร์ไซค์อีกนะครับ ใช้ขี่รถ ไปไหนมาไหนได้ครับ กันแดดกันฝนนะครับ เป็นรถสำรองก็ได้ครับเข้าไร่เข้าสวน หรือจะซื้อไปเป็นกิจการต่างๆนะครับ คุ้มแน่นอนครับ กับราคานี้นะครับ ครับผม ถ้าสนใจยังไงนะครับลองโทรมาสอบถามผมได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0881719773 ครับพิเชษฐ์ออโต้คาร์ครับผม ฝากกดติดตามเพจ Facebook ด้วยนะครับพิเชษฐ์ออโต้คาร์ครับผม อีกหนึ่งช่องทางนะครับผมทางช่องทาง YouTube ครับพิเชษฐ์ออโต้คาร์เหมือนกันครับ เรามีรถได้ชมอีกมากมายนะครับ ลองโทรมาสอบถามพูดคุยกันดูนะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ รถกระบะหลักหมื่นนะครับต้องพิเชษฐ์ออโต้คาร์อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ สวัสดีครับ